ดูท่านอน นอนสบายเลยค่ะ ดู ข้าวคั่วจ๋า เอ้ย อะไรวะ คั่ว คั่ว โอ้โห เอา เอา ดูท่านอน โห ไอหมาคั่วมีความสุขที่สุดเลยใช่ไหมลูก อ่ะ พี่ตังไม่ต้องแกล้งแม่หนูนะ แม่เขาจะนอนนะล่ะ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ไปนอนก่อนนะลูก ฝันดีนะคะ คั่ว คั่ว โอ้โห ทำตัวน่ารักอีกแล้ว โอ้โห นั่น นั่น โอ้โห คางมอมมากเลยลูก อือหือ ปุ้น ปุ้น น้องข้าวปุ้น โอ้โห ดูท่ากุลสตรีมากเลยลูก เอ้า หงายท้องหงายไส้ เอ้า วาย อะไรวะ พี่ตังอะลูก ไป แม่ไปนอนแล้วนะ วาย ไม่หล่อเลยเนี่ย ไปนอนแล้วนะ